สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เช้าวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวท ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 16 ภายใต้แนวคิดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 16 ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงศึกษาธิการ สถาบันเกอเท องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช และภาคีเครือข่ายซึ่งในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาในส่วนภูมิภาค 17 แห่ง ร่วมจัดฉายภาพยนตร์ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกับเนื้อหาภาพยนตร์ ให้เยาวชนและผู้ที่สนใจ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชได้กล่าวว่าความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข หรือด้านพลังงาน ซึ่งผลของการพัฒนาได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์และสังคม ทั้งทางด้านบวกและด้านลบ จึงทำให้องค์การสหประชาชาติให้ความสนใจในเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยได้เชิญประเทศสมาชิกต่างๆ ประชุมร่วมกันเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาที่ยั่งยืน และดำเนินการตามกรอบทิศทางที่กำหนด โดยมุ่งหวังจะช่วยแก้ปัญหาที่โลกและประชาชาติกำลังเผชิญอยู่ สำหรับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก ที่ได้ใช้ทิศทางการพัฒนาของประชาคมโลกประกอบไปด้วยเป้าหมายต่างๆ รวม 17 เป้าหมาย ซึ่งประเทศไทยในฐานะสมาชิกของสหประชาชาติ ได้นำแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน มากำหนดยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้ว ในการถ่ายทอดแนวความคิดของการพัฒนาที่ยั่งยืนไปสู่วงกว้าง ด้วยการใช้ภาพยนตร์เป็นสื่อ จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เยาวชน ได้มีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
ชีวิตเราเนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาก็สัมผัสกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ ก็จะทำให้เราขาดบางส่วนไปในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าทำงานอะไรก็ตาม เครื่องไม้เครื่องมือในปัจจุบันนี้ในโรงงานในอุตสาหกรรม ก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทั้งนั้น เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว เราควรจะมีพื้นฐานเข้าใจสิ่งเหล่านี้จึงจะทำให้ชีวิตเราต่อสู้แล้วก็มั่นใจในการก้าวสู่โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงมากได้มากขึ้น วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของคนในยุคนี้ ที่เราเรียกว่าศตวรรษที่ 21 หรือเรียกว่ายุคดิจิทัลค่ะ คือวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่ใกล้ตัว แต่คนมักจะคิดว่ามันยาก เพราะฉะนั้นการที่มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์จึงทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้มันเพลิดเพลิน แล้วก็เรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสนุกแล้วก็ไม่กลัว ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเด็กๆคนไทยทั้งประเทศหรือทั่วโลก ก็ควรจะมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่ใกล้ตัวเรา
ด้านศาสตราจารย์ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่า สสวท.ได้เริ่มจัดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ ร่วมกับสถาบันเกอเทมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเทศกาลนี้ได้รับความสนใจจากครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไปเพิ่มขึ้นทุกปี ตลอดจนมีการขยายไปสู่ประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียน แอฟริกา และตะวันออกกลาง ซึ่งการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ 16 นี้ มีกรอบแนวคิดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเน้นองค์ประกอบสำคัญ 3 ด้านคือ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่จะเกิดขึ้นกับทุกกลุ่มประเทศและทุกกลุ่มประชากร ให้ร่วมกันขับเคลื่อนสังคมโลก ให้บรรลุตามเป้าหมายและกรอบความคิดที่กำหนดไว้ เพื่อประชาคมโลกจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยใช้ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอด
ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการอยากจะเชิญชวนนักเรียนทุกๆชั้นปี ได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์ 30 เรื่อง แล้วแต่ละเรื่องนี้ก็แตกต่างกันน่าสนใจ ในแต่ละเรื่องจะมีการฉายภาพยนตร์ 30 เรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์ของสสวท.ก็ตามของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อยากให้ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเขาในอนาคต จะเข้าใจชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติมากขึ้น เพื่อจะส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและ ชีวิตคนในอนาคตค่ะ เชิญชวนให้ มาดูกันนะคะ